ค่ะให้คุณผู้ชมไปดูในเรื่องของการช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยในพื้นที่ของจังหวัดลำพูนนะคะได้มีการมอบถุงยังชีพเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนให้กับพี่น้องประชาชนที่ประสบอุทกภัยในพื้นที่ของอำเภอบ้านโฮ่งค่ะ นายโยธินประสงค์ความดีปลัดจังหวัดลำพูนพร้อมด้วยนางศรีเนตรสมเปาจีรองนายกเหล่ากาชาดจังหวัดลำพูนและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องลงพื้นที่มอบถุงยังชีพข้าวสารอาหารแห้งและน้ำดื่มให้กับประชาชนที่ประสบอุทกภัยที่บ้านทุ่งโป่งตำบลเหล่ายาวและบ้านศพล่องตำบลบ้านโฮ่งอำเภอบ้านโฮ่งรวมสามสิบสามชุดเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนให้กับประชาชนในเบื้องต้นส่วนการช่วยเหลืออื่นๆทางผู้ว่าราชการจังหวัดลำพูนนั้นได้สั่งให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเร่งสำรวจความเสียหายและจำนวนครัวเรือนที่ได้รับผลกระทบเพื่อเข้าช่วยเหลือและบรรเทาความเดือดร้อนโดยด่วนสำหรับสถานการณ์ในพื้นที่จังหวัดลำพูนยังต้องเฝ้าระวังและติดตามสถานการณ์แบบรายวันอย่างใกล้ชิดค่ะ